สบายดีพี่น้องวัอนี้พ่อก็แม่น้องไอ้สาวแล้วคือเก่าเนาะวัอนี้แม่น้องไอ้กับมาสวนพี่น้องแม่น้องไอ้กันย่างมาเพราะว่ารถพ่อหลองไอ้เมื่อบ้านมื่อเอาขี้งวเนาะแม่น้องไอ้กันย่างมากคนเดียวพี่น้องย่างไปสวนนี่ย่างมากนี่ก็นาการอันนั้น ้นองการไดบ้านเนาะพี่นอ้องอาหารกา็นปัม๊มอันนั้นปั๊มานตำนเนาะบ้านนาาส่วนแมนงงนกกก่น้องไอ้ก็อยู่ใกล้กับานตำรพี่น,น้องอือสวน หยังมาเนาะนี่ก็ร้านตำหนอดบรรณาลานนี่นกไงยางมามกกับาางไงกะะไกลปันใดพี่น้องแม่มเ,เห็นสวนกันนะจุดไก่ได้ยินอุ้ยหมูไก่เขาสวนแไบ มืหน่อยนี่ทือด่นตำหนอดินเมนตองอไม่ไก่ยู่แเขมทางดุนตำหนอดไก่เขาสวนมดยำเบลกิ๊กอ่า

กินองง่ะเ้ยผมมูนเบิร์ดมูนเบิร์ดสวนนะคนแดดนเล่นดุดได้ยุ้ยคนกินขี้แกบอันนั้นเผามาซี่ไซบอันนั้นพักหงูหน่อยกินชงใจคนหอมคนหิวเด้อพี่น้องเอ้ย เป็ดเกือบไก่คือเกาพี่น้องเ,เด็ดท่านในโต๊ะท่านในมดสับไก่มาเตะจะคล้องมากระเด็มาพีนนาน่น้องมันจืดเด็ดจืง

กองคีแกบกองใหญ่นึงเผ้ามึ้วนนี่หมูหน่อยมาหยองมาเหยียบนุ้งเส้นหอมกินเบิดอสนุนเส้นหิวเล้หมูหน่อยเป็นกระเด็นเตะหน่อยอยู่อืมหนึ่งั่วงามขึ้นได้ด้พี่น้องเลยไก่เสร็จเก็บหมากแล้ว คืออากขินชุ้งเลยนี่ยก็สิบอถม,มาได้ซีดยอันนั้นขามาแลงเนาะพี่น้องปลูกธรรมชาติปีนี้เฟาขี้แกบใส่พีกกระเบิดอแต่ได้มาคัน เจ้ากรเก็บทีไหนอยชนนุ่แม่เนี่ยานี่เมื่อยเด่นแลวก็ไม่ชิ้นนุ่มแม่นี่แ้งชินนุ่งแม่ขนเจ้าไก่น่ากลัวเลย

หน่อยกินนักเี้ม่อมแค่กินหนุหน่อยกินห้ามแล้วก่นหนักเลยโอ้ยห่ักินน้ำเมหนุ่หน่อยก็เลยเดือนไปนี่เดี๋ยวมากินน้ำโม่กับโมอกินห้ามตัวหนืกักินนาอเอ้า ม่ก็จอยให้ได้่กินห้ามแม่ค่ะหิวสิเออตอนเช่าตอนเชียงนี่น่ะิิทําดีที่นะ่ขี่อนกมาก่ขอโทษไปครับ cạnh một cái được. Để không sống phát hiện hiệu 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 นี้ยังทงปะโคะขิง <SM> <ot> <UNG>. ่เอาไว้ใส่ักพผิกนี่ยังใส่หน้ากัะตานู่มันเดือดมันเดีออออเคงูอะไรสี่เหนาะเลยใกลผูตัวนี้มูเขากินคนไปสวนเขาพี่นหนง เดือดแต่ขึ้งหนึ่งมันไปสวนเขาหมูเขสงงาสวบคนเราให้มาตะวันได้ป่าได้ปะโคอืมได้ปะโค ปลาโคมาตกเลยมีน่ะปาโคไหนมาแต่ต่างแดนจำเต๋อปลาโคมาต้แล้งงว,วงานเพื่นไปสวนเขาไก่พี่น้องแม่น้องไอ้ก็ปลูกต้นหอม ของเพ่ว่ามาถือเกาะให้แม่ได้มือนอยูน่นห้องพอด้เก็บพี่น้องเลยเาได้เก็บในสวนแล้วก็ในเออในห่าแล้วก็มาเก็บในปลูกเสียห่านเลยดูการันต์กับปลูกสียห่นที่น่อตอนนี้มาปลูกสตีนโดดแตก คี้งออ่ะแล้วก็มีงอมาแล้กก็มใจเด็จะเปิดีตอกแลวแล้วพี่น้องแล้วแล้กสตีนโดหอมตีนตีนก็ต้นหอมเยอะพี่นองไปทางแอ หอมพลหอมปลต้ไก <Lake> <sh arp ol ots> ่มาเขี่ยรันใส่้ากทอด 知道。 ก็ไมีใช่มานักเนนม่แมอยมา,าทวนเพียจะอยาอ่าพักจะใ,ใส่ปนนนนุ่ขี้หัวับกมหมุได้พี่น้องเยค่ะใส่ก่อนเนาะขับแตะ ขิงหัวใส่พ,พ,พี่น้องขิงหัวใส่พริกใส่กรบกพริกน้ำเปื่ยนะอยเอวไปไปไป ไก่พี่น้องโลูกคนไก่สวัสดีพี่น้องอุ <c oughs> ้ยโลูกคนไก่ค่ะไก่อเอามูกัดไก่มืกรัดเลยข้ขาด้วยไม่ลงง่ายั้อมีเจ็บมือไม่ลุกจักยาไว้ว่ามัอยากขอทำไมแม่มันเย็นนะ วัไก่เก่งโตน่าจนาใช่ไไก่ผีบกี่เอ้จสิดายแค่น้องมีแค่น้าบ่เออไก่ตะไก่แม่มีกมาตะเด็นอย่างไรยังไปอู่่านา้ากันไปบิ่งรถไปผาเขาสนุกเลย มี water, ่ก huh kind of ็อยากะลีบาสนี่นี่ถือหวไตี้เลยนะมีก็ยางได้รถท้อยค่ะบอเกนไตี้หมอเมยไ่ตี้นี่รวดพอหนึ่กับพี่เด็วเนี่แปลงรดเองนี่แปลงเป็นอย่บว่าเบอร์สิบแปดนี่ นี่นต่ว่าแบบนีนี่เว้ยแดงเกินเยะกระดดในซากูปีแล้ว่ารดกันเจ้าวนี่จนอนเลยว่าจะใส้กันนี้เจ้าก็ปีแล้วเว้ยโอ้ย อ้าวฟฟขีวันนดอันนั้นวัดนี้นนะี่รถไฟฟ้าคันเดินไฟฟ้านี่น้กเป็ดขี่เมื่อรถไฟฟ้าตะขี่ตีนี่รถไฟฟ้าเอ้าแม่นี่ยเดินไปโดดไฟฟ้าพีน่น้องเลยขี่ว่าท่านจะเป็นยังไงโดดไฟฟ้า อ้า <One> ม <input> ีกับมาขี The ่เป็นคนบ้าน okay. no. er ี <Radio> ่น <worldwide> <t od> ีจักยะนี่ทีเอ้าอีกเอากลางกายนักขยานกาเ่นี่นะะอาบน้ำนะแม่เย็นเก่งๆมาเบิ่งพทไหม้เดเบียกบ่า can bạn, uhm, bạn, bạn không Để xa mà can bạn hết rồi Can bạn không mai đi mì Có chết Tình can bạn không mì để nhờ? để khán Mẹ bỏ Được mua cái

ใช่อือข้าวบวกหาเรืออะไรสัจ้เรื่องชิมหาเรื่องชิมหาเป็ดบวกเ็ดองนอะไร เบี่ยมาวมืออื่นเห้อเลยก่อนมืออื่นให้ในคู่แดงแดวอ๋อใ้เบิ้งเบิ้งเมสิ่้9ลบออกงเจ็ด8ลกออก3มสิด ชบ้ปลอกสองนาเปรตกระตสองตัวเจ้าลบบอกหาชี้ถดไปแ่ช้หาเก่งเว้ยสี่บวกหนึ่งหนึ่งบวกสามเป็นสี่สองบวกสองเป็นสี่อืมยากหวานของน้องเพ่เก่งเว้ยเข็ดไหม พวไก่เนาะวกไก่สีโอไก่สีโอนีมันหยาบอะไรเหงกอะไรไม่ปิกัแนเอาป็ักบ ใหญ่เลยสิรายนะอืมบ่แม่นสิ <laughs> อกไก่พี่น้องไก่ฟูใหญ่ตายเนาะมันมีคอมันมีหัวกินไก่เอาหมูนี่กินเป็นๆเลยเนาะหายหายก็มูป่า ใคใส่สิอันเดี่ยวมันงะ ใช่อันนี้น้ำมาเลยใส่จอดน้ำมันห้อยทะสอดทะกะห้อยสื่อห้อยอย่างไว้ห้อยรังโด้เออคอยเอยร์สิคอยห้อยรังโด้มาในชุดนี้น่าจะเก็บจีโน,น่ก็ยังจะเอายื้อชวน อาาโอเคกินลืมจะพีองเล็กน่าเฮี้นยนคุนกินเสนี่มนะไกันคะขคึขข้นไนะอบไก่ใส่ขิงใส่ใบขี้หูอบไก่ใส่ขิงใส่ใบขี้หูน้องแพ้ไหน พค่ไหมก็ย <c> <out> oh, ังเหี่ยงอยู่โอ้พคะยูน่้ใส่ยนุ่ม่งต่างนี่ทุกคนแรแล้วปรุงเดวเดร้อยเนาะไปขาดไช่ หำให้กินตอนแรกเนี้ยสิค่ะอ๋อกระดูกหมูใส่ผักกาดอ๋อกระดูกหมูที่เราอกินได้ไม่อื่นกับไปให้กินเนาะอุ่นเอาอื่นกับอุ่นอย่านักเรียนประถมคุณพี่นเฮ็ดเียบบ้างานบ้านเนาะ คลิปนี้กันเจ้าลุงสามีเนี่ยนะพี่น้องก็ได้ก็ะยิ่บกระได้ก็แชร์ก็ติดตามหนักะเป็ก hmm. ก็ลังใจให้หน่อยไนดะ้ด้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายนะแพ้